คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร เข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบเกี่ยวแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 14 กันยายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นเกมรอบเพลย์ออฟเกมแรกครับเป็นการพบกันระหว่าง Connecticut Sun วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Minnesota Lynx ครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานเกมล่าสุดของซันครับซึ่งเป็นเกมปิดท้ายฤดูกาลครับพ่ายคาบ้านต่อชิคาโกสกายไปด้วยสกอร์ 91-102 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดนะฮะวันนั้นครับเป็นทางด้านเนลสันโอดาด้าครับตัวสำรองนะฮะ20 แต้มกับ 11 รีบาวครับตามมาด้วยทางด้านแฮร์ริสครับ 17 แต้ม 2 รีบาวครับสุดท้ายนะฮะซันก็ไม่ได้เน้นเกมนั้นครับเนื่องจากต้องการพักผู้เล่นไว้เล่นในรอบเพลย์ออฟครับส่วนผลงานเกมล่าสุดของมินเนโซตาลินส์ครับในเกมปิดฤดูกาลครับก็แพ้เช่นกันนะฮะให้กับทางด้านอีดินาฟีเวอร์ครับด้วยสกอร์ 72-87 ครับแม้จะได้เคลล่าแม็กบายครับกดไป 24 แต้ม 4 รีบาวแต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับก็ลงเช่นกันนะฮะ 23 แต้ม 10 รีบาวเป็น double double นะฮะแต่ทีมก็แพ้ครับแต่อย่างว่าครับในเกมนั้นครับมินเนโซตาลินส์ก็ไม่ได้เน้นนะฮะเนื่องจากต้องการพักตัวผู้เล่นครับแล้วก็ไม่ได้เล่นเต็ม 100% เท่าไหร่ครับ เอาละฮะรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับส่งมาแล้วนะฮะจากโรเทอร์ไวครับคอนเนคติคัตซันครับนำโดยการ์ดอย่างทิฟฟานี่เฮสครับส่วนนาทิชาเฮดิแมนครับแม่ทัพของทีมก็ลงสนามเช่นกันครับในตำแหน่งนี้ครับ การ์ดอีกหนึ่งคนครับเป็นอลิซาโทมัสเหมือนเดิมครับและแม่ทัพของทีมคอนเนคติคัตซันครับเป็นเดอะแบกก็คือทางด้านเดวนาบอนเนอร์ครับก็มหาเทพอยู่แล้วครับคนนี้นะฮะส่วน forward center วันนี้ครับเป็นเบียนาโจนส์ครับคอยรีบาวใต้แป้นแล้วก็ยิงวงในครับ ไปดูผู้เล่นของทางด้านมินเนโซตาลินส์กันบ้างครับนำโดยทางด้านเคลล่าแม็กไบรด์ครับในตำแหน่งการ์ดนะฮะคนนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ทัพอีกหนึ่งคนครับร่วมกับทางด้านนาฟิซ่าคอยเลอร์นะฮะในตำแหน่ง forward ครับ ส่วนเดมอนมิลเลอร์ครับแล้วก็เลนซี่อาเลนครับก็จะลงช่วยเป็นการ์ดเหมือนเดิมครับคอยสร้าง play ให้กับเพื่อนครับ และแน่นอนครับสาวสวยนะฮะ forward center อย่างโดกายูอาชครับก็จะลงสนามในวันนี้เช่นกันครับขวัญใจหนุ่มๆนะฮะสำหรับคนนี้ครับ เอาละก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ถึงเกมการแข่งขันในเกมนี้ครับจับคู่ match-up ดวลกันระหว่างแม่ทัพทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านนะฮะคอนเนติคัตซันวันนี้ส่งดิวนาบอนเนอร์ครับแม่ทัพของทีมลงสนามแน่นอนครับด้วยค่าเฉลี่ย 17.4 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 43% ตลอดทั้งฤดูกาลครับมีการรีบาวช่วยทีม 5.6 ครั้งต่อเกมแล้วก็มีแอสซิสต์อีก 2.2 ครับจะได้ดวลกับมหาเทพอย่างนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับซึ่งฤดูกาลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆครับค่าเฉลี่ยการทำแต้มสูงถึง 21.5 แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal ก็สูงมากนะฮะ อยู่ที่ 48%ครับ มีการ rebound ช่วยทีมถึง 8.5 ครั้งต่อเกมครับ แล้วก็มีการ assist นะฮะให้กับเพื่อนครับ สร้าง play ได้ถึง 2.5 ครั้งต่อเกมครับ ถ้าเทียบค่าเฉลี่ยของแม่ทัพของทั้งคู่ครับ ส่วนตัวคิดว่านาฟิซ่าคอยเลอร์ครับ ก็ดูจะดูเหนือกว่าทางด้านดิวนาบอนเนอร์อยู่เล็กๆนะฮะ แต่อย่าลืมครับบาสเกตบอลเล่นกัน 5 คนครับ และผู้เล่นชุดที่ 1 และชุดที่ 2 ก็มีความสำคัญทั้งสิ้นครับ ทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับ ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้านะฮะ ชื่อทีมแล้วก็ราคาต่างๆครับ ทางด้าน Connecticut Sun เจ้าบ้านดูเป็นต่อทางด้าน Minnesota Lynx อยู่แล้วครับ แล้ววันนี้ก็น่าจะจบด้วยชัยชนะของฝั่งเจ้าบ้านครับ แต่ความเห็นส่วนตัวครับคิดว่าบาสของ Minnesota Lynx ครับไม่ได้ห่างไกลกับ Connecticut Sun ขนาดนั้นครับ ถ้าวันนี้แพ้ครับก็คงจะแพ้ไม่เกิน 10 แต้มครับ วันนี้ขอกัดฟันเลือกมวยรองครับ Minnesota Lynx วันนี้ครับถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน 10 แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร เข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ